สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูดิสเบรคหลังของ อ่า pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ กันนะครับผมอ่ะอันนี้เอาดิสเบรกไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะหลบท่อนะครับผมนี่ตอนนี้ยังไม่ใส่ท่อนะ ก็ถ่ายให้ดูก่อนประมาณนี้นะ เนี่ยเอาไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับ ก็ไปเชื่อมมาแล้วก็มาขัดให้มัน ดูดีนะครับผม ให้มันดูดีดูสะอาดตานะครับ อ่ะมันจะมีแสงแดด ส่องอาจจะเงามากหน่อยอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เป็น pcx รุ่นนี้นะ pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ย ครับได้อยู่ตามนี้ก็ตามนี้ก็ได้อยู่ เนี่ย ด้าน เบรกซ้ายเบรกขวาเนี่ยใช้เป็นของ อาร์ ซี บี นะครับ Racing Boy นะ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ นี่ด้านซ้ายนี่ใช้เป็นของ อาร์ ซี บี แล้วก็มัน เห็นนะ นุ่มๆกลางๆนะครับ นุ่มๆกลางๆแน่นอนนะครับผมแล้วก็ด้านขวาเนี่ย เปลี่ยนพร้อมกันเลยนะครับผม เนี่ยพอๆกันนะครับความนุ่ม นะ จะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะ สายก็เก็บแบบนี้นะครับก็ร้อยลงไปตามคอนะครับผม ตามคอตามคอรถแล้วก็ลงที่ข้างๆรถนะไม่ได้ผ่ากลางตัวรถนะครับ วันนี้มีทีมงานมาช่วยนะครับแต่ว่าผมไม่เปิดเผยตัวทีมงานนะครับก็ มีพี่ทีมงานใจดีนะครับมาช่วยงานนะครับผม ช่วยจัดนั่นจัดนี่ช่วยนะก็เสร็จ จะได้เสร็จไวนะครับผมนะเนี่ย ถ้าทำคนเดียวก็จะช้าหน่อยหลายอย่างอยู่นะ นี้ให้พี่เจ้าของรถด้วยนะครับดู ดูแบบแล้วก็ให้ พี่อีกคนนึงนะครับพี่เขา เอฟ ซี แหละเขามา ช่วยนะครับมาดูแบบว่าตรงนั้นตรงนี้นะครับ พอดีก็จะได้สมบูรณ์แบบนะครับนะเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยตอนไม่เบรกนะตอนไม่เบรกเนี่ยมันจะ เราไม่ฝืดนะครับเราไม่ฝืด รับประกันงานด้วยนะครับถ้าหากว่า มี ผ้าเบรกเอียงเอียงเยอะเนี่ย หรือยังไงที่ว่ามันไม่ตรงเลยเนี่ย สามารถมาแก้ได้นะครับหรือว่าล้อฝืดล้ออะไรเนี่ยมาแก้ได้นะครับ นะ แต่ว่าก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับคืออยากจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าวันวันแรกๆนะ ที่เราทำไปเนี่ยมัน มันได้แบบนี้นะครับ นะมันหมุนได้แบบนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่เบรกนะ มันจะหมุนล้อได้แบบนี้นะครับ คือเราใช้ไปสักเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเบรกมีมีอาการผิดปกติคือหมุนแล้วฝืดมากแบบเนี้ยนะครับ ฝืดมากนะครับก็ ให้ดูที่จระบีที่เสาสองเสานี้ด้วยนะหนึ่งเสาสองเสาเนี่ย มันต้องใช้จาระบีหล่อเลี้ยงนะครับ เพื่อให้มันลื่น เพื่อให้มันขยับตัวได้นะครับนะ อันนี้ก็เกี่ยวในการ การที่เบรกจะกินข้างเดียวหรือว่ากินไม่เท่ากันนะครับ อยู่ที่เสาเสาสองเสานี่แหละนะครับ นะ อันนี้วิธีการ ไปจับศูนย์เชื่อมงานของผมเนี่ย ผมก็พยายามเต็มที่แล้วนะ พยายามให้มันได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนั่นแหละนะ เนี่ยในการจับจานด้วยนะ จับจานเนี่ยผมก็ เจาะเสร็จผมก็มาไล่ไล่ขอบว่ามันให้มันกลมมากที่สุดเหมือนกันนะ เนี่ยถ่ายให้ดูว่าช่วงที่มันแคบของมัน ความแคบของมันเนี่ยมันแคบมากๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ติดนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ตำแหน่งนี้ตลอด เวลานะครับ มันจะไม่เขยื้อนไปไหนนะ มันจะอยู่ตำแหน่งนี้แหละนะครับ แล้วก็ด้านในนี้จะชิด ชิดมากเหมือนกันนะครับ จะชิดเฉยๆแต่ว่ามันไม่เบียดนะครับ นะเอามีลุ้นแล้วกันนะครับ เอาไว้ให้ลุ้นนะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปลองขับให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ ขอใส่ท่อก่อนนะครับ เดี๋ยวมาบอกอีกทีเดี๋ยวไปลองขับก่อนนะ ตอนนี้ก็ใส่ท่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ว่าแดดมันจะจ้าหน่อยนะ ทั้งแดดทั้งเงานะครับ มันก็จะ ไอ รบกวนสายตานะครับ นี่ มันจะอยู่ใต้ท่อแบบนี้นะครับผม คือว่าช่วงท่อด้านบนเนี่ยมันจะ ไม่โดนอะไรเลยนะครับ แล้วก็ปั๊มเราไม่ได้ไว้ตรงนี้นะครับ ไว้ไว้ด้านล่าง แต่ว่าสายเราก็เก็บอย่างดีนะ ไม่ให้มันโดน ไม่ให้มันโดนท่อนะครับ สายนะ แล้วก็ตัวปั๊มเนี่ยนะครับ นี่มันจะอยู่ใต้ท่อแบบนี้นะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปลองก่อนนะ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ไปลองนะครับ ไปลองมาเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ย นะครับผม พี่เขาอยู่แถวบางเขนนะครับ คันนี้นะ บางเขนนะครับ วิ่งมาแต่เช้านะครับผม ช่วงทำงานนี่ผมไม่ค่อยได้มีเวลาถ่ายให้ดูนะครับ ช่วงนี้นะ เพราะว่าไอ้ ติดงานนะครับ ผมติดงานวันหนึ่งต้องเสร็จนะครับ วันหนึ่งต้องเสร็จวันต่อวันเนี่ย การที่จะถ่ายวิดีโอก็เลยไม่ค่อยมีเวลาถ่าย ยกเว้นถ้า มีบางคนพี่บางคนเนี่ยเอารถมาทิ้งไว้เนี่ยผมจะพอมีเวลาถ่ายให้ได้บ้างอยู่นะ แต่ว่าถ้าอย่างนี้ก็ถ่ายได้อยู่ช่วงเสร็จแล้วนะ อาจจะไม่มีขั้นตอนในการทำเท่าไหร่นะ แต่ว่าขั้นตอน ก่อนหน้านี้ก็ถ่ายลงไปหลายคลิปแล้วนะครับ ถ้าใครอยากดูขั้นตอนวิธีการทำวิธีการเจาะก็ลอง ไล่ดูคลิปเก่าๆนะครับผมนะ อันนี้ก็ เนี่ยนะ เนี่ยอันนี้ก็อยู่ใต้ท่อแบบนี้นะ ไม่ร้อนด้วยนะครับ แล้วก็สายเก็บให้อย่างดีนะครับผม กันความร้อนด้วยนะ นะ ไม่ให้มันโดนความร้อน แล้วก็ ชุดเบรกนี้ขัดให้อย่างดีนะ ให้ลงตัวนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ผมก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ